สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่นินนี่ได้นำข่าวของออสเตรเลียมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะนายสกอตเมอริสันนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียนะคะได้ออกมาประกาศถึง สถานการณ์ของโควิดนะคะถึงแม้จะมีผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นแต่ ออสเตรเลียก็จะไม่กลับมาล็อกดาวน์นะคะ จากข่าววันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานข่าว Channel News Asia นะคะรายงานว่านายสกอตต์เมอริสันนะคะนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียนะคะได้ก้าวผ่านสถานการณ์ในช่วงเวลาที่รัฐบาลได้เข้มงวดไปแล้วนะคะและทางการจำเป็นจะต้องหยุดปิดกั้นการใช้ชีวิตของประชาชนด้วยการล็อกดาวน์นะคะ นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวอีกว่าในช่วงที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันของออสเตรเลียพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ทะลุ สี่พันห้าร้อย รายนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในออสเตรเลีย พุ่งทำลายสถิติในหลายวันที่ผ่านมาผลจากการแพร่เชื้อได้ที่มันเกิดจากโอไมครอนนะคะแต่นายเมอริสันก็ยืนยันว่าการแพร่เชื้อไวรัสดังกล่าวนะคะมันขึ้นอยู่กับ ความรับผิดชอบส่วนบุคคลนะคะเราจะต้องก้าวพ้นผ่านมันไปให้ได้ และก็ จะไม่ปฏิบัติต่อชาวออสเตรเลีย อย่างเดิมนะคะเราจะปฏิบัติเหมือนกับที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความรับผิดชอบ ที่จะรับผิดชอบต่อสังคมนะคะในเรื่องของการป้องกันตัวเองการสวมหน้ากากนะคะการเว้นระยะห่างทางสังคมเหล่านี้นะคะ ทีนี้ นะคะ จากการล็อกดาวน์และการเว้นระยะห่างสังคมอย่างเข้มงวดนะคะ ก็ได้ช่วยให้ออสเตรเลียสามารถกดตัวเลขของผู้ติดเชื้อให้ต่ำลงนะคะ ที่ประมาณ สองจุดหก แสนรายแล้วก็เสียชีวิต สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ รายขณะที่ประเทศส่วนใหญ่ได้กลับมาเปิดประเทศอีกครั้งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากอัตราฉีดวัคซีนสูงขึ้นแม้จะมีความเสี่ยงจากการกลายพันธุ์ของโอมิครอนนะคะ ทางการออสเตรเลียกำลังเร่งฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นโดยเมอริสันเนี่ยได้เรียกร้องให้รัฐต่างๆที่มีการปิดศูนย์การฉีดวัคซีนหลายแห่งนั้นนะคะได้กลับมาเปิดศูนย์อีกครั้งเนื่องจากความต้องการในการฉีดวัคซีนนะคะ ที่เขามีการปิดศูนย์การฉีดวัคซีนในหลายๆรัฐที่ผ่านมานะคะเนื่องจากว่า เกิดจากความต้องการในการฉีดลดลงนะคะแต่ก็ตอนนี้ก็ เรียกร้องอยากจะให้มีการเปิดขึ้นมาอีกครั้งเพื่อที่ ผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนั้นจะได้รับวัคซีนนะคะโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปของออสเตรเลียเนี่ยฉีดวัคซีน แล้วตอนนี้นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแม้โอไมครอนจะแพร่ระบาดอย่างเร็วแต่เกรก ฮันรัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุขของออสเตรเลียก็ได้กล่าวว่า มีผู้ติดเชื้อเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ที่ต้องเข้ารับ การรักษาที่โรงพยาบาลนะคะปัจจุบันผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลของออสเตรเลียนั้นกำลังเพิ่มขึ้นทีละน้อยทีละน้อยนะคะแต่ว่าก็ยังคงต่ำกว่า เดลต้าที่มีการระบาดที่ผ่านมานะแต่ว่าก็ยังมีรายงานของผู้ติดเชื้อนะคะตอนนี้ ประมาณ สี่พันหกร้อย รายในออสเตรเลียในวันอังคารที่ผ่านมาหมายถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาขณะที่ในช่วงสุดท้ายของสัปดาห์ก็มี มี ยอดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ เอ่อ สี่พันหนึ่งร้อย รายนะคะรัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะก็เป็นอีกรัฐหนึ่งที่เป็นที่ตั้งของซิดนีย์ก็ได้กลายเป็นรัฐแรกของออสเตรเลียนะคะที่มีผู้ติดเชื้อสูงขึ้นถึง สามพัน รายต่อวันเลยทีเดียวนะคะขณะที่รัฐใกล้เคียงก็อย่างวิกตอเรียอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีผู้ติดเชื้อมีผู้ติดเชื้อเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า รายส่วนรัฐอื่นๆตัวเลขก็เป็นเพียงเล็กน้อยนะก็เนี่ยจากข่าวที่เล่ามานะคะก็ทำให้ทราบว่า รัฐบาลของออสเตรเลียเนี่ยถึงแม้ว่าจะประสบปัญหาในเรื่องของโควิดยอดจะพุ่งขึ้นแต่ว่าทางกระทรวงการสาธารณสุขรัฐบาลของออสเตรเลียเองนะคะนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ออกมาประกาศแล้วว่าจะไม่มีการล็อกดาวน์ในเรื่องของการใช้ชีวิตของประชาชนถึงแม้เชื้อจะพุ่งสูงขึ้นเพราะว่าเขาไปล็อกดาวน์นานแล้วก็กำจัด จำกัดสิทธิ์ของประชาชนเป็นระยะเวลานานดังนั้นมันก็ถึงเวลาแล้วที่ จะให้ประชาชนได้เป็นผู้ตัดสินใจเองนะคะเป็นผู้ดูแลตัวเองนะคะว่าเขาก็ควรจะมีมาตรการในการป้องกันตัวเองนะคะก็หวังว่าจะเป็นข่าวดีจะมีข่าวดีอย่างนี้เรื่อยๆไปนะคะ